ก็ลูกดอกนะครับ สามารถยิงทะลุสังกะสีได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู จานสังกะสีนี่จานวัดไหนก็ไม่รู้นะ หลงมา เดี๋ยวลองดู ความหนาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูนะว่าจะทะลุไหมขนาดไหน ยางเส้นเดียว กล้องเห็นใช่ไหม ความแรงนะ ความแรงของยาง ทะลุหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดู ดึงให้เลย โอ้โห ทะลุไม่พอนะ ไปฝังอยู่ เดี๋ยวตามมาดูนะ นี่ครับ เป็นรู <laughs> ทะลุไม่พอแล้วลูกดอกไปฝังดินอยู่ ก็แรงอยู่นะครับ ยางเส้นเดียว รอบหน้าอยากให้ลองเทสยิงอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ